คลิปนี้เราจะมาดูไอเทมที่น่าสนใจกันอีกหนึ่งตัวนะครับ กับดาบยักษ์ตัวนี้เลยครับ Purple Emperor Sword นะครับ ซึ่งเป็นดาบของจักรพรรดินั่นเองนะครับ นี่เป็นดาบที่แบบว่าใหญ่สุดๆไปเลยครับ โอ้โห ซึ่งชิ้นนี้นะครับเราจะสามารถซื้อได้จาก map Play For UGC นะครับ และในคลิปนี้จะมีโค้ดแต้มเนี่ยมาแจกกันจำนวนหนึ่งโค้ดด้วยกันนะ การเก็บแต้มใน map นี้ก็ไม่ยากนะครับ ให้เราเนี่ยทำการปล่อยตัวทิ้งไว้นะครับ และเมื่อเราอยู่จนครบ สามสิบ นาทีแล้วนะครับ เราจะได้แต้มจำนวน ห้าพัน ด้วยกันนะครับ นี่แต้มโดยรวมทั้งหมดเนี่ยดูตรงนี้ได้เลย และร้านค้าไอเทมนะครับจะอยู่ตรงด้านล่างของเราแบบนี้นะครับ Get ยู จี ซี และตัวไอเทม Purple Emperor Sword นะครับจะมีราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แต้มนะครับ ใครที่แต้มถึงนะครับกดตรงนี้เพื่อซื้อได้เลยนะครับ และขั้นตอนในการเติมโค้ดของเรานะครับ ให้เราเนี่ยไปที่ร้านขายปลาตรงนี้ได้เลย เดินเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็กดที่ตัว redeem code นะครับ จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้เราเติมโค้ดนะครับ ให้น้องๆทุกคนพิมพ์คำว่า like go ห้าสิบ เค นะครับ แล้วกดไปที่เคมตรงนี้เราจะได้แต้มทั้งหมดเนี่ยจำนวน ห้าพัน แต้มด้วยกันนะครับ ใครชอบไอเทมสวยๆแบบนี้นะครับ ก็มาซื้อกันใน map นี้ได้เลยนะครับ